สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านไม้ทรงไทยประยุกต์ ตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำวาง บ้านไทยเขิน ตำบลท่าวังพร้าว อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้สนามบินเชียงใหม่ ทางตรงแค่ 30 กิโลเมตร และใกล้ทางหลวง 108 แค่ 500 เมตรค่ะ ทำเลติดถนนสัญจร เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือจะทำธุรกิจร้านอาหารคาเฟ่ โฮมสเตย์เล็กๆ หรือบ้านพัก Airbnb ก็ได้ค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 95 ตารางวา และยังมีที่งอกริมแม่น้ำ รวมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 130 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ ด้านล่างมีใต้ถุนสูง ตัวบ้านเป็นไม้สัก และตกแต่งต่อเติมเป็นบ้านปูนชั้นล่างบางส่วนค่ะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านรวมประมาณ 300 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีมุมสวนหย่อมขนาดกว้างๆ ต้นไม้ร่มรื่น และยังจัดวางพื้นที่สำหรับนั่งเล่น รับประทานอาหารอยู่รอบตัวบ้าน สวยงามเหมือนอยู่ร้านอาหาร เหมือนอยู่คาเฟ่เลยค่ะ เป็นบ้านไม้สักที่นำมาตกแต่งใหม่ และต่อเติมให้มีระเบียงหน้าบ้านวิวสวย และด้านหลังก็ทำระเบียงห้องนอนมองเห็นวิวแม่น้ำค่ะ ด้านหน้าเป็นลานกว้างๆ จอดรถได้ 4-5 คันเลยค่ะ บันไดทางขึ้นบ้านและเฉลียง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งจากมุมนี้เราจะเห็นวิวแม่น้ำทอดยาว และยังมองเห็นวัดและพระธาตุเจดีย์ริมน้ำอยู่เบื้องหน้าด้วยค่ะ บ้านติดริมน้ำทำเลแบบนี้หายากมากแล้วค่ะ ตัวบ้านชั้นบนมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นไม้สักขนาดใหญ่แข็งแรงสวยงาม หลังคา ฝ้าเพดาน และผนังทำใหม่ทั้งหมด ติดตั้งผ้าม่านและตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างดีมูลค่าสูง แถมแอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ของตกแต่งทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่ มูลค่าหลายแสนบาทเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอน master ซึ่งอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่ ต่อเติมจากตัวบ้านเดิมค่ะ ออกแบบให้มีระเบียงกว้างๆ มองเห็นวิวแม่น้ำโดยรอบ ได้ชมดาวชมพระจันทร์ในช่วงกลางคืน มีการปล่อยโคม ปล่อยกระทงในช่วงเทศกาลลอยกระทง โดยเฉพาะในหน้าหนาวบรรยากาศดีมากๆค่ะ มีมุมจิบกาแฟช่วงเช้า จิบชาช่วงบ่าย มองดูวิวแม่น้ำเพลินตาตลอดทั้งวันค่ะ ตั้งอยู่กลางชุมชน มีวัด โรงเรียน ตลาดสด มีความปลอดภัยและไม่เปลี่ยวค่ะ สำหรับระเบียงด้านหลังนี้สร้างขึ้นมาค่อนข้างกว้างทีเดียวค่ะ และทำบันไดเชื่อมต่อกับหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ สามารถขึ้นลงทางนี้ได้ เหมาะแก่การจัดปาร์ตี้ริมฝั่งแม่น้ำค่ะ ห้องนอนทุกห้องตกแต่งสวยงามพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครัน โดยห้อง master นี้จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องขนาดกว้างๆ ตกแต่งสวยงาม ซึ่งห้องนี้จะใช้ร่วมกันกับห้องนอนห้องที่2 มีประตูเชื่อมต่อกันค่ะ ห้องนั่งเล่นและมุมดูทีวีชั้นบน เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งที่สวยงามและเข้ากับตัวบ้านมากๆค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่2 เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์อย่างดีและของตกแต่งสวยงาม ห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกันกับห้องนอน master โดยมีประตูเชื่อมต่อกันค่ะ ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่ 3 ซึ่งมีขนาดกว้างๆ และใช้เฟอร์นิเจอร์อย่างดีและตกแต่งสวยงามเช่นกันค่ะ โดยห้องนี้ก็ได้สร้างระเบียงขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นระเบียงขนาดกว้างอยู่ติดกับห้องนอน มองเห็นวิวสวน ซึ่งตรงมุมนี้ลมพัดผ่านเย็นสบายตลอดวันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของให้ความสำคัญและใส่ใจมากๆกับทุกรายละเอียด รวมถึงการตกแต่งการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทำให้บ้านดูสวยงาม อบอุ่น น่าอยู่ และยังแถมเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งทุกอย่างครบครัน ซื้อแล้วสามารถเข้าอยู่ได้เลย โดยไม่ต้องตกแต่งเพิ่ม จะทำเป็นบ้านพักอาศัย บ้านพักตากอากาศ หรือทำธุรกิจ ร้านอาหาร คาเฟ่ โฮมสเตย์ บ้านพัก Airbnb ก็เหมาะสมทุกอย่างเลยค่ะ บ้านวิวสวยทำเลดีในราคาที่จับต้องได้ ลดราคาจาก 4,800,000 บาท เหลือเพียง 3,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านสวยริมน้ำทำเลดีขนาดนี้หายากแล้วนะคะ ชั้นล่างเป็นใต้ถุนสูง พื้นที่โล่งกว้าง ลมโกรกทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันค่ะ โดยออกแบบให้ทุกมุมมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นสบายชิลๆ จะอยู่ติดบ้านหรือจัดปาร์ตี้ได้ทุกวันไม่มีเบื่อค่ะ มุมนี้มีบาร์และโต๊ะรับประทานอาหาร และสำหรับมุมใกล้สวนหย่อม ก็จัดพื้นที่ไว้สำหรับนั่งชิลๆ นั่งคุยกัน นั่งจิบชากาแฟ การจัดวางพื้นที่ทำได้ลงตัวสวยงามและน่านั่งในทุกๆมุมเลยค่ะ พื้นกระเบื้องชั้นล่างก็เลือกใช้สีที่สวยงามและเข้ากับตัวบ้าน สำหรับชั้นล่างโซนนี้จะเป็นโซนที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นส่วนต่อเติมที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวบ้านเก่า ได้ทำห้องน้ำไว้1ห้อง เป็นห้องน้ำขนาดกว้างเท่ากับห้องน้ำชั้นบนค่ะ และหากต้องการห้องนอนชั้นล่างเพิ่มสำหรับผู้สูงอายุ สามารถปรับเปลี่ยนห้องนั่งเล่นตรงนี้ให้เป็นห้องนอนได้ค่ะ ห้องครัวมีขนาดกว้างๆ พร้อมทั้งเคาน์เตอร์ built-in และอุปกรณ์ครบครัน ในโซนนี้ยังได้จัดวางพื้นที่สำหรับโต๊ะรับประทานอาหาร จัดมุมนั่งเล่นเก๋ๆไว้ตรงมุมทางออกประตูด้านนี้ด้วยค่ะ เป็นห้องครัวและห้องรับประทานอาหารที่มีขนาดกว้างๆ มีประตูเชื่อมต่อไปหลังบ้านและเชื่อมต่อไปยังระเบียงชั้นบนได้ค่ะ เป็นบ้านไทยประยุกต์ที่สวยทุกมุมบ้านทั้งภายในและภายนอกเลยค่ะ อยากจะเชิญมาชมสถานที่จริงมากๆ เพราะนอกจากบ้านที่สวยงามแล้ว ยังมีวิวแม่น้ำสวยๆ บรรยากาศดีตลอดทั้งปี ซึ่งริมฝั่งแม่น้ำเทศบาลก็ได้ทำผนังกั้นน้ำอย่างดี บ้านหลังนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมค่ะ บ้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่าวังพร้าวสันป่าตอง ทำเลดีที่สุดใกล้ถนนทางหลวง 108 แค่ 500 เมตร หน้าปากซอยเป็นตลาดสดต้นแหนหลวง มีเซเว่น มีรถประจำทางเข้าเมืองผ่านหลายสาย และยังใกล้ถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดงแค่ 800 เมตร เส้นทางสายท่องเที่ยวทางผ่านไปดอยอินทนนท์ และเส้นทางตรงสนามบินแค่ 30 กิโลเมตรค่ะ